อ้าวสบายดีเนี่ยตัวไปทางไหนนั่น
ไปเพื่อละตัว
อ้าวสบายดีป้าลุงเนี่ย
ไปดิ
โตมาทางไหนไปหาบ่เห็นแน่นะเพิ่นว่าไล่โตไปทางไหนโตปบบ่นะ
ไปเพื่อบุญ
บุญใช้อันนั่น
บุญในตะกอง
โอ้ไผสิมาแต่เช้าแต่เช้าแท้โว้ย
เพื่อละตัวกี่ไปเพื่อตัวอยู่พูด
บ้าบ่เอาเพื่อนเองอยู่พุ่นเมื่อบ่ไป
ป้าไปดิห้าม
กำลัง
เพื่อตัวอยู่พูดเลยลืม
กำลังไปหาเพิ่นอันอยู่หน้าเนาะพอเพิ่นมาหน้าละบ้าว่าเมื่อเช้านี่น่ะ
นอนอยู่พี่
นอนอยู่พี่ เอาเมื่อคือเมื่อข้าวเดียวได้จ้ะคือบ่บอกเพิ่นจ้ะ
บอกอยู่
บอกใช่เด้นะแล้วไล่เอากระเป๋าให้น้ำจนบ่ทัน
บุญมาแรงนี่บุญอย่างนั้นมาแรงนี่
เพิ่นเลิกแล้ว แม่นเพิ่นสิเลิกนะ
เจ้าหันไปเต็ม
ไป
เจ้าบุญมื้อนี้เฮาสิเว้าน่ะบุญมื้อนี้มาเชิญมื้อนี้มาทู
เฮ้ยอันมาบอกเจ้าเจ้าคือฮู้
โทษเด้อเองเว้าตัวบ่เต็มกี้นี่
น่า
ตัวว่าแม่นบุญนี่ว่าบุญตัวตัวเองเนาะ
อ้าวสบายดีเนี่ยตัวไปทางไหนนั่น
ไปเพื่อละตัว
อ้าวสบายดีป้าลุงเนี่ย
ไปดิ
โตมาทางไหนไปหาบ่เห็นแน่นะเพิ่นว่าไล่โตไปทางไหนโตปบบ่นะ
ไปเพื่อบุญ
บุญใช้อันนั่น
บุญในตะกอง
โอ้ไผสิมาแต่เช้าแต่เช้าแท้โว้ย
เพื่อละตัวกี่ไปเพื่อตัวอยู่พูด
บ้าบ่เอาเพื่อนเองอยู่พุ่นเมื่อบ่ไป
ป้าไปดิห้ามมาปีกเลย
ไปไปดิไป
ขึ้นมาเฮ้ยเจ้าขึ้นก่อน
พี่กันก่อนนะ
ขึ้นบ่
ย้อนกันนะ
3 บาทบ่แม่นพี่น้องเอ้ยมาแบบว่า กำลัง
เพื่อตัวอยู่พูดเลยลืม
กำลังไปหาเพิ่นอันอยู่หน้าเนาะพอเพิ่นมาหน้าละบ้าว่าเมื่อเช้านี่น่ะ
นอนอยู่พี่
นอนอยู่พี่ เอาเมื่อคือเมื่อข้าวเดียวได้จ้ะคือบ่บอกเพิ่นจ้ะ
บอกอยู่
บอกใช่เด้นะแล้วไล่เอากระเป๋าให้น้ำจนบ่ทัน
บอกเลยสิ
โอ้ยตายแล้วนี่พ่อแม่พี่น้อง อยากไปทางใดก็ไปเนาะ
เพื่อที่เพื่อที่ไปกันนะ
โอ้ยเรายังบ่ทันได้เปิดห้างได้บ่ได้น้ำไผ่น่ะ
เรา เรายังบอกว่าไข่
ชื่อไอ้เนี่ยมาไผ่บ่มันนี่นะ
มีขนาดเนาะขนาดชื่อได้แตงโมน่ะเองยังไปชื่อเพื่อนได้วาด
เฮ้ย
ยังมาชื่อเพื่อนไอ้วาดผูกกันนี่นะ โอ้ยเนาะ
พี่เข้าเลย
ไปแล้ว
พี่เข้าไปแล้ว
เออเจ้านายเขาก็มา สอดอยู่ใช่เฮ้ยน่ะ นะ สอดอยู่ใช่สอดอยู่หน้านี่ โอ้ยตาย <laughs> ทั้งพี่ไล่นับจนสุดท้านมึงแน่ <laughs> กับลูกก็กลัวว่ะโอ้ยสร้างเฮ็ดแต่หมอมะนาวนี่เนาะ ดีได้เองมาหาโตอยู่พี่นี่สั่นอ่ะพ่อแห้ง
เรื่องบุญ
สบายดีเด้อทั้งสามอน โอ้ยตายเฮ็ดหยังมานี่มีหยังมานี่
พบกันที่นี่ไปช่วยเลย
หาวันข้าวอยู่เพื่อน
โอ้ย
บอกว่าคือพวกแซลมอนเลยนะที่เจ้าเพิ่นว่า
อย่ามา
ว่าดิ้นกับลูกกันเด้อแต่ว่า
เออ
ใครมาตัวนั่งถ่ายอยู่ตลาด
โอ้
คนคำสิมาหาตัวว่า
เออ
สามมุกลาสิมาหาตัวแดตัวขาเด้อเดี๋ยวไปงอก
เออ
ล่างหนาล่างตาไปนั่งน้ำตัวบ่า แล้วบัด ได้ยินเสียงบ่แก้วว่าว่า
เอ้า ไปพ่อแอนเอื้อยเพิ่นแล้วก็อ้าไล่ให้แน่ไทยมีดเจ้า กระเป๋า ไล่ให้แน่ว่าซั่นเมื่อโอ้ยเฮ็ดหยังอันนี้ว่าเดี๋ยวเด้อ สบายดีทั้งสองเมืองเด้ออ้าวนี่ไม้อันมาระเบิดใช่
ทุกคนเนาะ
เด้อ
เนาะโดย
สบายดี
ไปนั่งอยู่เตียงก่อน
ที่ว่าเองสิเมื่อเอาชงเชื่อเองเพื่อน
เมื่อ
แต่พาเองเมื่อเอาเด้อ
สบายดีน้องมะนาวเนาะ
เออเมื่อชงอยู่เพื่อนอย่างเมื่อเพื่อนเด้อ
โอ้ย
นอนพี่บ่เมื่อคืนนี่
นอนพี่บัดนี้เมื่อนอนเพื่อนบัดนี้
เอ้า
อย่าเมื่อต่อคือบ่บอกเพิ่นใช้เพิ่นเมื่อส่งน่ะ
เมื่อป้าสาวนะสาวว่าบ่ตัวแลนเมื่อเช้านี่
เอาเล่นเมื่อแล้ว
ดอกเนาะ
เอามาอยู่คนจะเอามาอยู่แม่
ไปนั่งก่อนไป
ไปนั่งก่อน
อู้เฮ็ดหยังเด้นี่เด้เนาะ
บอกว่าบ่าวน่ะเพิ่นสิมาหาบ่ได้อยู่ต้นป่านิ่นเนาะเพิ่นบ่า
น่ะ
แล้วบัดเลขป้ามึง
นั่งที่นั่งทำ
อ้าวนายตะเวนนี่เฮ้ยเก็บนี่อ้าวเออโอ้
เพื่อชงทงนั่นจะเป็นน่ะ
ฮะสองถุงบ่ซะ
เออ
คุณนะก็เก็บก่อนกว่านะเออกินเบิดอยู่บ่
กินเบิดแล้วตั้งแต่เนาะ
ผู้ใดกินก่อนกินก่อนกินลายมันบ่ดีมัน
ยับเข้าได้ผู้เฮ้ย
ต่อไปนั่งให้
เออ โอ้ยตาย
เจอสุขภาพของเราร่างกายนี่หาคุกกระปูนี่
ที่เช้าว่าบ่มีไผมาหาแล้วชะม้อยอยู่เฮ้ย
มาหาแล้วกันก็โทรบอกอยู่กันว่ากันสิมาหาโตเพิ่นบ่ได้สิไปปะกันนะนี่นี่เนาะ
ไปสิไปทุกที่
เด้อกะมันตุใส่นี่เด้อ
อืม
โอเคได้แล้ว
โตมากับไผสามเมื่อวานเนี่ยมานอนพี่น่ะ กะมันเองบอกว่าใส่นี้เออตัวเทลงโลดเถอะนะกะมันใส่ถุงมันบัด
มากินไหม
เมื่อยนี่
โอ้
เมื่อยไล่ดิ
นอนใช่เมื่อคืนนี่นะ
นอนนี่แหละ
นอนนี่บ่
นอนนี่บ่เฮือนนี่บ่
นอนนี่บ่
ม่วนอยู่เบิ่งโทรทัศน์
เบิ่งโทรทัศน์
เบิ่งหนังพระเอกพระเอก
เออ
เป็นคู่คู่กัน
เป็นได้ค่ะคืออยากเมื่อบ่บอกเพิ่นซะนี่หันนะเอะอันน่ะ
บอกอยู่เมื่อบุญก็เด้อว่ะ
ทิมนี่ใช่นี่
เมื่อบุญได้มื้อนี้ได้บุญนะบุญ
บุญกับไผสิมาอันนั่นแต่
มื้อนี้
อืม
บ่ได้ก่อน
เมื่อกับมื้อแรงพุ่นแล้ว
อืมมาบุญได้ก็มาเนาะ
อืมมื้อแรงพุ่นได้จังไป
มาบ่ชงได้ตัวว่าพี่เด้อ
หรือ
กินปั่นกินเนาะ
เมื่อส่งบ่มากับไผสาบานนี่นะ
หืม
มากับไผสาบานนี่
บอกมี
บ่มีอื
เพิ่นไปเพื่อสั่ง
มาบุญ
เมื่อบุญ บุญก็สิมีไปทางตอนเช้า
คนคำผมมีจ้ะ
อืม
มีกับบ่เมื่อได้หนาวกันหนาว
อืมเอ้ยตาย5 บาทนี่
กิน
พี่ผมนะ
เดี๋ยวกับปีได้กินก่อน
ใหญ่ใหญ่เจ็บคอคืนนี้ยังไม่ให้แม่อ่อนเก็บ
อืมเอาตัวจะกินถามบ่ได้คือจะถามได้สองถุงสามถุงซะนี่โอ้ย
ไม่เก็บเนาะบ่เก็บไอก็อยาก
อืม นอนกับไผนอนกับน้องสาวบ่เมื่อคืนนี่
น้องอ่อนบ่น้องก็น้องอ่อนบ่
นอนกันหมด
เอ
อ๋อ
อ
วันนอนกับคนนี้บ่
หมด
อืม
ม่อน มาทาง
สามารถไม่เห็นนมนะ
ฮะนุ่มไม่ใช่นุ่ม
อยู่ตอนเช้าไอ้นี่
นุ่มของเองแน่ตัวน่ะบ่ได้ตัวน่ะ
เป็นยังนะ
ฮะเอ้าของเองแน่เนาะตัวน่ะ
ที่ได้เองที่ไม่ชื่อเองก็ค่ะ
<laughs> อ่า
มาซื้อเองมาซื้อ
จับดูเบิ่ง
เลยเลย
โอ้ยตายเห็นหยังก็อยากบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เนาะ
ช่างไม่เปิ้ลตะหง
ทำไมเพิ่น
อืม
ก็อยู่บ่ได้ไปที่นู่นเนาะ
ที่ตลาดถูกเขาเจ้าขายนะ
อืม
บ้านเฮาบ่มี
ช่วยหาสลายมาเลยเอ้ยลายล่ะ
แม่นละกำลังสิมาใช้อันทาง ภาษาเพิ่นว่าเรือนละไผ่เนาะแม่นบ่เอาคือมานั่งที่คือมานั่งกันกับเพิ่น
มาไพ่
ฮะ
บทเพกตี้หมอนี่
นะ
ลานเองได้ค่ะ
ฮะ
ลานเองดิ
ตัวก็ให้เองกินน้ำแน่เองตอนเช้าเองยังบ่ได้กินข้าวข้าวเอ้าเอากล่องหนึงก่อน
เอากล่องหนึงหันแล้วโอ้ย
อืมส่วนใหญ่ได้หลายเด้
นี่หมด
ฮะมาอยากเพราะว่าให้ม่อนว่ะ ก็กินเองเหรอวะ
เองเข้าใจว่าตัวชื่อว่าไปแพ็กแกนะ
บ่เด้เองชื่อของเองน่ะ
เองไม่ชื่อเองค่ะ
มีอยู่บ่เงินน่ะ
มีเฉาหน่อย
200 ผู้
200 ใช่
มาใช้ 200
โอ้
ใช่เบิ่งอยู่อ่ะ
ตัวอะไรเว้ยมีตาจัง่
แน สุ
บ่มีเงินน่ะจะมาหาของกินน้ำมูนะ
สร้างเดเนาะ
ก็เชื่อเลยเนาะเพิ่นสิให้ตกใจเชื่อไปแล้วว่าเฮ้ย
แต่ที่นอนเดียว
อืม
บัดเมื่อ สิพาซื้อเนาะ
สิมื้อเฮือนหรือไปไสบัดนี้น่ะ
มาเพื่อน
มื้อเฮือน อืม
ทางอัน น้าเช้าอะทางละไผเพิ่นก็บ่ฮู้ติว่าเพิ่นอันเมื่อค่ะ
บู้ยังไงนี่สิไปอันเมื่อบุญก็เด้อพย่างตามรังกันไปนั่นมาได้เนาะ
อืม อืม
เดี๋ยวมาฮักชากันเลยเนาะเพิ่นสิขึ้นเทียงตัวก็ตามไปเพิ่นมาพี่เพิ่นก็เข้าในตัวก็ย่างมา
อืม โดด
เออ
เมื่อบุญก็เด้อพระเจ้าถงแล่นเนาะตัวครัวได้ติถงไล่จนฮอดผู้ประทัน
อ โธ่ เอามาเห็นของเอ้ยว่ะไปให้แน่ว่าไทยมีรถจักรนะว่าซั่น
เออ
เมื่อแล้ว
ไปทางที่ผู้นี่เนาะอยู่
ไปแล้วว่าซั่น โอ้ยตายเอ็งบอกจักเทื่อแล้วแบบ
ไกลเติบเนาะ
เกิบก็บ่ได้ใส่ได้
ซี่นะ
เออ
อืม
หิวใช้มือแล่นนะ มึงแน่
เพิ่นสิแล่นไปช่างหั่นเนาะ
เพิ่นแล่นนี่ตัวไปรับตรงนี้ก็บ่ทันกัน
เจ้าว่าเพิ่นอยากออกกำลังกายเจ้าบ่
อืมออกร่างกาย
โอ้
ออกกำลังกายตอนเช้าบ่
ออกกำลังกายสิบ่ไหวเด้อเฮ้ย
ออกกำลังกายก็โหดโพด
เออเข้าใจว่าตัวอยู่เพื่อนนั่นอยู่เพื่อนตัวอยู่กับหมอพวงกี้นะ
ไปหาเองยังหูเองออกมาอยู่น้ำลูกน้ำผัวพี่ได้กระเทือนสบายใน
เรื่องมาเตียงพี่เด้อ
อืม ก็เล่นพี่ก็ได้น้องเนาะ
ใกล้ๆโอ้ยแล่นมาพี่เองกระจะจึงๆอยู่พี่แล้ว
เนาะ มันอยากไปทั้งนี้ก็ ชวนไปก็สิพาไปอยู่แล้ว
เออ
พี่เด้อ
นี่เราไม่แบบรักกันแน่นเนาะ
ทางเรียนบ่เตียงพี่ จะจักอยู่บ่
เมื่อคืนนี่เองว่าสิมาหาโตอยู่หายาบาโตอยากพักผ่อนเองก็เลยบ่มาเมื่อคืน
อืมเอาไปพักผ่อนมาหาตลอดก็ได้
อ๋อ
มาตลอดเลยติ
เนี่ยมีเนี่ยผ่าได้มาได้
นั่นแหละ เนาะมาบัดใดให้ภาค
ก็ว่าไว้ถามมาตลาดนะ
อ้าวอายยังเนาะให้มาตลอดเสียเงินไม่ใช่สายนี่เนาะ
หัวเนาะ
ซื้อทุกมื้อ
เอามาบัดใดไม่ให้กันซื้อกันซื้ออยู่
ไปขอแล้วเพิ่นเลยเนาะ
เองก็ให้ซ้ำเองมีให้แหล้วนะเองก็
อืม
เองก็ยังคิดเห็นตัวเด้ตัวว่าอยากในตะเวนเองก็ซื้อมาให้อะ
เอาไปเอามันในแพ็คนึง
เอาบ่ได้
อันนี้ใหญ่แต่บ่กินนุ่มหรอกมันจะให้แม่นให้เล็กน้อย
บ่ได้
คนน้อยเองผู้กินนม
ไปหน่อยพอ
เออในท้องผู้
อืม
เราก็มีน้อง
เองน่ะบ่อยากดอกผู้คนท้องอะนะ
เราก็มีน้อง
นั่นแหละเองว่าบ่เชื่อเอง
คนท้อง ฮะ
เองว่าจะพ่อกุ้งบ่เชื่อเอง
แม่ว่าเราเอาดิ
แบบนี้ว่าบ่เชื่อเอง
อ้าวเองคิดว่าท้องขี้โพนซื่อๆได้นะ
เดี๋ยวที่พูดแล้วห้องทางปุ้งนะ
เออฉันบ่ฉัน
เดี๋ยวงัวได้ดูนี่
เออ เออ
มันมีน้องมานำ
โอ้ย
อืม
อืม
โอ้ยตายเนาะ
เป็นความว่าเราว่า ถือจับ
เออ
จับหมุกล้วน
บ่จักเด้
ไปเบิ่งนางคืนนี่น่ะ
ฮะเป็นอะไร
เบิ่งนางพระเอกพระเอกคืนนี่
เป็นยังไงวะ
งามคือตัวนี่
งามคือเองนี่บ่อ้าวบ่ได้งามคือตูบ่
นี่ งามคือตัวนี่
ล้างหน้าอีบ่ขาสาวมานี่
ล่างอยู่มันหักมุมเหมาไอ้น้อยยามหนาว ไหนมันสิเกี่ยงไว้อยู่
ไปหาแหละออกกำลังกายให้เด็กแล้วกี่หุ่นกี่เพื่อนแหละโหใส่โหใส่เนาะทางกัน
อืม อืม เออโตอย่าไปหาเฮ็ดเด้อเอ้ยบัดนี้
อืม
มาเปียผมเองแน่เปียแล้วก็มัดขึ้นเปียทั้งสองข้าง
โอเคได้สิเปียให้
โอ้ยมีนักแค่ตัวบ่ขี้เกียจบ่
ตกกับวิชาอะไร
บ่ได้ชามื้อนี่ชามันก็มีคือเก่าชาแล้ว
เอาชะสิมีกองก้นชะมุมรถ
เออ
ไปชาเองเนี่ย
เอาชะได้น่ะ ตัวบนาวว่าชะน่ะ
หนาว
เพิ่นมาเมื่อคืนนี่ก็ปกติอยู่บ่
เอา
เออธรรมดาอยู่ก็คือหาเจ้าข่อยอยู่เขาออกไปเหี่ยวเขามาปานางพาเอื้อยออกไปเหี่ยวในร้านน้อยเลย
อืม อืม
พาออกไปเหี่ยวแล้วก็พากันเข้ามา
อ
ก็บ่ได้อยากืไปใส่เลยก็พอเป็นไม่ทราบว่า
ม เออ
คือเพิ่นสิมานี่ก็จักมาหยังเลยบัดนี้
อืม
มันเดี๋ยวพวกหน้า
เพิ่นบอกจักว่าพวกอันมึงหนึ่งจักว่า
ป้า
เออ
พาแลนไว้เหมือนว่าหัวติ
จักว่า พวกสมุกโทรมาบ่
แซลมอนเพิ่นค่ะกันหาแซลมอนแซลมอนว่าเพิ่นสิมาหาตัวเด้อว่ะ
เออ
ปึ๊บปั๊บไปดูได้
โอ้
ตะกี้ก็นั่งทำคือกันแล้วนั่งคุยกันพี่เนาะ
เออ
ก็เว้ากันอยู่ใบเอามีตัวมาลงไปหาโซนปลา
เกือบบ่ทันเนาะ เมื่อยบ่ก็นี่เลยแล่นก็นี่
เมื่อยเติบแล้วจ้ะ
เมื่อยตึกบ่
เนี่ย
บ่เมื่อย
จัก
อัดชามากอีกเนาะ
ดอก บ่เมื่อยสิแล่นเนาะ
อืม
อืม
เองว่าบ่เมื่อยว่ะคันเมื่อยนี่บ่
บ่เมื่อย
อืม
แล่นเองว่ะ คันเป็นเองนี่เองบ่ได้ว่าสิแล่นให้มันเมื่อยเองอยู่ท่าพู้
อยากอยู่นี่นะ
เวลาเพิ่นมาก็เออเมื่อส่งหน่อยเด้อสิขี่
หมู่ก็มาหาอยู่
แฮงบ่แน่นี่เจ้าเบิ่งนี่แฮงชำนานี่
ล้อสองตีนเมื่อใครแน่เอง
เจ้าอยากแล่นไปได้ไปเฮือนนี่ก็ได้นี่ เห็นบ่เฮือนนี่
เห็นนะ
อืม
อืมจักอยู่บ่
<laughs>
ต้องห้ามบ่เตียงกับแม่นเนาะ
อย่าไปเด้อบัดนี้เด้อ
ติดกันเลยเนาะ
สิไปเช้าสิไปตัวก็บอกล่วงหน้าก่อนกว่าถาหมู่ถาพวกมาก่อนกว่าเออ
อีตนได้อีตนละไผ่ตัวละแลนเรากับตัวไงบุ่ม
เออ
มันจะได้เคยเล่นเทื่อเนาะ
บุ่มด้วย เราหลุดที่
อืม
ก็บ่ได้
เป็นอึ้ง
เออ
เคยไล่หยังจักเทื่อ
อะไรวะ
ก็จักว่าสิเราบ่ได้ให้ตัวมาได้อเทื่อหน้าน่ะเองสิบอกนะ
เออบ่พังสิบ่ให้มาอยู่นำนะ
หมายมากเขามาเฮือนทางมีเนาะ
อืม อุ้ยตาย
นี่ก็เขาบ่ให้อยู่กันเนาะเขาจ้างได้เนาะแต่แม่ตัวยังให้มาพี่เนาะ
เออ เออ อืม
แม่ตัวยังบ่เอาอยู่
มาเบิ่งช่วยกันหั้นแหล้วว่าบ่ไป
เออก็ช่วยกันแล้วจังว่าล่ะ
เพิ่น ชอบเพิ่นฮักเพิ่นแพงหั้นแหล้วเพิ่นจังบอกหั้นเด้อว่าบ่ไปเด้อ
ป้าก็เพิ่นเมื่อยเพิ่นก็เลยว่ามาให้อยู่พี่
เออ
ไปเบิ่งช่วยกันแล้วว่าซั่น
ให้เบิ่งช่วยกันเพิ่นน่ะ
อืม
ไปซะเอาเองก็เว้าอยู่
ไปเอา
เบิ่งแน่หิวอันทุงนั่นน่ะ
ไว้ให้คนน้อยเด้
เนี่ยนั่นน่ะ
ลง รับสิ้น
เออ
อืม
นะ
หลับสีมาทางได้บาด
หามันให้ไว้ไปซะ
ไม่ได้มาได้อย่างง่ายคนเดี๋ยวนี้นะ บอกว่าห้องยืนห้องแบบอยู่ก็ไม่ได้เดียวมาหา
เอ้ยเนาะโดย
เออ
มาพี่มาพี่กับบ่สนติ
บ่เจ้ากับย่านี่เอามาแก้นี่เพิ่นคนนี้
อืมแกะตัวนั้นเบิดก่อนเนาะ
มาพี่มาพี่กับแม่โชว์น้ำเจ้า
บ่จักสิกินอันใดอันยาโอ้ย
ไม่ได้คือสงสารกันจักดีเดียวนะ
อันไหนก็อย่างเนาะ
กินทุกมื้อทุกมื้อบ่เจ็บคอบ่น่ะ
กู แค่ว่าเจ็บคอแค่นี้นะ
แล้วมันอยาก
โอ้ยสายละ
ได้มาค้ามไปร้านขัวให้กินเมื่อวานนี่ก็ถ้วยนึง
เออ
หากระเบิดเช้านี่
อืม
นั่งกินนะ
อืมเนาะ
เอากิน
ถ้วยหนึงเท่าไรเนี่ยถ้วยหนึงเท่าไร
นั่งเอาเหมาะ ฮะ
ถ้วยหนึงเท่าไร
ถ้วยอันไหน
ถ้วยหยัง
ถ้วยหนึงเท่าไรนี่
อันตัวว่าเท่าไดซะ
ถ้วยนะถ้วยในเตเว่นนะ
8,000ว่าคือเก่า
เด้น่ะเลขมันมีอยู่ฮะ
ไปเบิ่งที่เลขมันหา
แฝด
เออแปดกับแปด
อืม
จักเลขเนาะเพิ่นเนาะ
เฮียนกันเนาะ
เนาะเอ
เลขไทยมันนี่ออกเลขเองซ้ำมันนี่นะ
อ
มันผ่านคืนที่ผ่านมาแบบเขาไล่พี่ปอบคืนนี่
อ๋อโหด
เนี่ย
ยังก็ไล่พ่อเองว่ะ
บ่แม่นตัวไล่พี่ปอบไปจักซะกินนี่น่ะหือบ่
ได้แต่ลูก
เนาะ
สบายดีเด้อน้องเต้ากับไผ่เพิ่นเนาะ
เออ
สบายดี
<laughs> อ่าตะ
อะไรที่บอกได้กินนี่
เนาะ
ไหลอยู่บ่ทันดิ
ยังนะเพิ่นว่าลายผีปอบเพิ่นบ่
ผ่านคืนนี้ว่ะ
เออ
ฟันบ่บ่ได้
มาโชว์มาบัดบอกให้ทางตัดบอกทางหัวย้อนมีใช่นี่ตะไพ่ตะไพ่เจ้านี่ตะไพ่ตะไพ่บอกว่า มันบ่แม่นถ้าทางออกทางออกอยู่พี่เบิ่งนางคืนนี้มันละมือ้
อืม โอ ละเมอหลายโพด
เบิ่งนางเขายิงกันได้
โอ้ย
น้ำมือลายมานี่
ไพ่ใหม่เพื่อนเขาคืนนี้น่ะ
เบิ่งหนังนะ
อืม
เออ
ไพ่ใหม่เขาเกือบตายนางเอกเพิ่น <laughs> เพราะเพิ่นนางที่เรานางก็ดีดอยเนาะแต่คนเฮายังยิงกันดีดอยเนาะบ้านเฮาเนาะ
น่ะ เอ้ย
น้องมะนาว
เอ้ยยิงหั่นแหละ
หันหน้าตรงๆเลยก็ให้เห็นเบิดทุกคนเออนั่นแหละ
เอองามว่าเพิ่นก็อยากเห็นหน้าเนาะ
อืม
งามบ่
กินแล้วบ่ข้าวมื้อนี้น่ะ
ไอ้ชอบปลาซิวอยู่สิ
ยังอยู่
ชอบปลาซิวไป
อยู่ใช้ปลาซิวใช้น่ะ
อยู่ใช้สอนมาชื่อใช้นะ
น้องนี่ไปเบิ่งกว่า
หั่นน่ะชวนกันลงหนองแต่เช้าแฮะ
ให้สอนอยู่บ่เนาะ หนาวเลยนี่
หนาวก็ช็อต
กินข้าวกินน้ำก่อนจังไป
อืม
อืม
บ่มีของกินฉันบ่จังว่าอยากไปสอนปลาซิว
อืม
ขนาดรับซีนเพิ่นก็ให้กินปลาซิวอยู่
กินก็
อืม
กินฮอดเนาะบ่มาหาเครือ
กินข้าวกินน้ำอยู่มีแฮงได้พี่ปอกหะ
สิมาหาอยู่ว่าตื่นเช้ามาก่อน
มาหากะ
ถ้าอยู่มาแต่เช้านี่เนาะ
ยังบ่ทันนะล้างหน้าล้างตาเนาะสิไปเลย
เพื่อตื่นเพื่อแต่งหน้าแต่งตาไผสิมาแต่เช้าแต่เช้าแท้ อันนี้เดี๋ยวทันได้ทันไปเนาะโอ้ยมาก็บ่พอแล้ว เห็นบ่ซะลงเฮือนลุมก็ยัง7-8โมงพู้นเพิ่นไป ไผสิตื่นมา6โมงเดี๋ยวมาหาโลบ่ซะ แต่เพิ่นมาเพิ่นว่าอ้าปากมื้อนี้บ่ได้พัดไปจักนี่เพิ่นเอาอีกแล
มาแรง้ชื่อลูกชิ้นมาให้เด้อกลางเว้นก็ได้เด้อ
ว หั่นน่ะ
โอเคโอเคแต่ว่าอย่าไปไสเด้อ
ลูกชิ้น กะเราเฮาสร้างแต่เฮิง
เอาข่อยมาคนพูดว่าข่อยไปมื้อนั้นกับสาวเมยไปเจ้าบ่อยู่เฮือน
แม่
ข่อยเอาไปให้ผู้อื่นบ่เห็นเฮือนเจ้าเงือกบันไดไว้แม่ก็บ่อยู่
ไปบ่พ่อเจ้า ไปก็มากินเนาะ
จังบ่เห็นอยู่เพื่อนแม่นอยู่พี่
อ
โอืเคสะสองบ่อนเนาะ
ม
อืม
ย่านมาอยู่ช่องบ่อนนั่นแหละมากินอีกยังแหลนฮอดพุ่น
พวกอีมอนแน่ นอนเฉยแฮะ
บ่ปลุกบ่บ่ปลุก
ม่วนตื่นแล้ว
ตื่นแล้ว
ร้านให้ร้านนอนโลด
อืม
อืม
ร้านยังน้อยนะให้นอนโลด
หลานกำลังลึก
ทางเด้อบ่เจ้ามาเอา
อืม
กำลังลึก
หลานเด้อมื้อนี้เด้อ
นั่นแหละจะมาเอาร้านอยู่พี่ฟ้าร้านไปหาเขียดหากบหาคนกระปูอยู่หน้าพี่ บ่ต้อง
มันมีไว้สิขุดกระปูอยู่มื้อนี้
คันลูกก็ไปขุดกบมาป่นหั่นกว่าตีใครกว่าดอกเลนแบบซี่น่ะโอ้
มีบ่ฮูกระปูแถวนี้
มีอยู่แต่นี่
ได้เนาะ
เออ
ปูกับปูคะแนนมามันกว่า
แม่
นี่มาหามันเล่นนะ แม่ก็ไปหาเนี่ยอยู่ในกินมาชูกินยังว่าสิมีเอง นี่ให้เป็นไล่กัน
แหละมีกรุ๊ปเห็นเนาะ
บ่เมื่อยว่าจังแล่น
หาไม่กุ๊บ
กรุ๊ปชื่อมาให้ได้กรุ๊ปเด้อ กรุ๊ปนะ
เนี่ยกุ๊บมันมีอยู่น่ะ
คันมาอยากถืออยากใช่นะ
เพิ่นยันหน้าดำบ่
นั่งไปหาเพิ่นพุ้นอวยหาเพิ่นแพร่ข้าวกินกับกิน เนาะ
มันเขิกบ่ได้แล้วกิน
นั่นน่ะ
มันอยากเนาะ ที่กันเฮาอยากข้าวอยากน้ำแล้วอดบ่ได้
อืมเอาอยากก็กิน ห่านที่กินแล้วก็ที่
ได้ปัดดอก
ที่ปัดบ่แม่นกินซ่าแล้วให้เพิ่นปัดเด้อ บัดนี้สิมื้อเฮือนบ่บัดนี้ได้บัดนี้น่ะ
เฮ้ยไปเมื่อบุญจะเมื่อเอา เครื่องอยู่เพื่อนได้ป่ะ
เมื่อยังบุญเมื่อแต่เช้าแต่เช้า
บูล้างหน้ากับบ่มีบ่ได้มา
บ่แม่นเพิ่นเลิกบ่
โอ้ยห้องน้องสาวตัวนั้นอึดแต่ให้
บ่มีนะบุญแต่บ้านแต่คืนนี่บุญ
เพิ่นห่อข้าวต้มแต่เมื่อวานนี่แม่นเพิ่นเลิกแล้วบ่เนาะ
บุญแต่คืนนี่บุญน่ะบุญคืนนี่
บุญมื้อนี้ไว้ตูสิไปตัวนะบุญมื้อนี้มาเจอมื้อนี้นะบ่มีเองเมื่อใดพี่นี่ บุญมื้อนี้
เสียงตู้เสียงตู้งานดองไงเนาะ
อืม
บ่แม่นงานบุญเด้
บุญมาแรงนี่บุญอย่างนั้นมาแรงนี่
เพิ่นเลิกแล้ว
แม่น
เพิ่นสิเลิกนะ
เจ้าหันบ่เต็ม
อ้าย
เจ้าบุญมื้อนี้เฮาสิเว้าน่ะบุญมื้อนี้มาเชิญมื้อนี้มาแรงนี่งานบุญมาแรงนี่
เอาคือฮู้ไผบอก
เพิ่นแพ้ช่องมาเชิญเองเด้
เอาตัวไปใช้เพิ่นคือแพ้ตัว
อยู่เพื่อน
อยู่เฮือนติ
เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ตัวจะมาตัว
ตายแล้ววันนี้
จักได้หาบัดอยากเล่นเล่นบ่จักนะโอ้ยตายบัดนี้
เนาะ
บ่เมื่อยว่าจัง
ตัวอย่าเฮ็ดเด้อเฮ้ยแบบนี้
บุญใส่กะฮู้เนาะ
ฮู้
เฮ้ยอันมาบอกเจ้าเจ้าคือฮู้
โทษเด้อเองว่าตัวบ่เต็มกี่นี่
น่า
ตัวว่าแม่นบุญนี่ว่าบุญตัวตัวเองเนาะ ตัวไปตัวมายังไม่ได้สิจบไปเทื่อแบบนี้
เนาะไปว่าว่า
ถ้าสิบ่อยากหัวเนาะ
เนาะ
พ่อก็เป็นหยังเนาะเบาดิมาหัวเนาะ
แม่นแม่นนะเป็นหยังดอกเนาะ
แต่เพิ่นยังบอกเฮาผีบ้าเนาะ เฮาก็ว่าครั้งหนึงแน่เนาะ
กูจักอยู่บ่
จักอยู่บ่
คนเบ้าหลายอยู่
ไผสิ
เป็นคนหลายอยู่
บ่ได้ยิน
เศร้าแล้วเศร้าแล้ว
เจ้าเศร้าเพลงเนี่ยเนาะ
เพิ่นเว้าอยู่เด้ว่าเศร้าแล้วบ่ให้เว้าเพิ่นว่าอยู่ให้แนมตัวน่ะควบคุมสติตัวจื้อแล้วว่าเว้าคือว่านี่น่ะ
เก็ดได้ก็ไม่ให้ละไผปัดได้บัดนี้
เราไล่เมื่อยแล้วยังไผละปัดอีกอยู่
ให้จะบ่ใส่ถุงยางเฮ้
ลืมเสือ
ใส่อันนั้นน่ะ ถุงเก่า
แรงมานํกันเด้อมากินต้มปลา
ต้มปลามาใส่อีกบาดนี้บ่จักสิก้อยกุ้งบ่จักสิต้มปลาเนาะบาดนี้
ปลาไปชื่อปะ
ซื้ออีกแล้วบาดนี้
คือปลาไปต้มตอนเช้าเลยนะปะ
ซื้ออยู่ไสน่ะ
ตลาด
ขายเช้าเชียแท้
บ่ได้จังไป
แม่ตลาดยังทันเปิดซำนี้น่ะ
แต่เช้าแต่เช้า
ไปสมัครนั่นอันขายค่ำนะปะมันยังนั่งเดือมะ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 เมื่อ
ขายข้ามอีกแล้วบัดนี้
ขายข้ามอีก
เพิ่นสิขายอยู่บ่ น่ะคือโจรนี่
มือปืนเนาะห้องมือปืนได้นี่
มือปืนเนาะ
มือปืนนางเอกพระเอก นางเอกบ่มีพระเอก
ไปคือมือปืนนี่มันคือมือโจรนี่
อยู่นี่เขาไปยิงไผเขาไปตีไปเนาะ
จะได้พากำลังเบิ่งค่ำให้ค่ะเพิ่นฮุบพึกแล่นเพิ่นตามบ่ทันอีกแล้ว คือกี้นี่พอแห้งแล้ว เพิ่นสิได้นำจับบัดนี้
บ่แล่นบ่ไปไสอยู่ในนี่แล้วมื้อนี้เด้อ
มื้อนี้บ่ต้องไปไสเด้อมื้อนี้อยู่นี่เด้อ แล้วคนเพิ่นก็สิเพิ่นฮู้ว่าตัวอยู่พี่เพิ่นก็สิมาหาพี่เด้บัดนี้เด้อ
เออบัดนี้ตัวคือใช้แว่นตาเด้อเบิ่ง
ฮะป๊าดโต
สนทนากันถึงเติบเบิ่งกัน
หากเห็นบ่
ชื่อมาให้เด้อ
ฮะอยากได้อีกเลย
ได้แว่นตา
หลายอย่างเด้อ
ตัวใส่ตัวที่ใส่ไปยังเองเจ็บตาได้เองจึงใส่
เจ็บคือกัน
เอาไปยังคือเจ็บนะ
ลมพัด
ลมพัดโอ้ตายฮะ เออ
ไปบ่
มีหมู่ดินที่ก็ม่วนนี่ดอก
ม่วนบ่วันนี้
ม่วนแล้ว
ม่วนแล้วเองก็บอกอยู่ โทรว่าสิมาหาอยู่ไปป้าเองเลย
ชื่อตายจ้ะโทรหาไอ้ตาแน่
ไปไสบัดนี้ ม่วนแล้วก็นั่งท่าแล้ว
ไปหาซื้อหมูเอ้ยตาเจ้าน่ะ
ชื่อหมู
เออซื้อหมูซื้อเบ้
แล้วผัวบ่เฮงได้เชียวหลายหั่นมา
เออ
จะบัดเชิญแน่เนาะ บัดเชิญนะจ๊ะ
จ้ะสิเอาเงินกับหมอเนาะผู้หญิงเขาต้องเพิ่นเอาหมอมาซอยเนาะ
ตอนนี้มีแล้วบ่ตอนนี้ผู้บ่าวนะ ฮะ
มันก็มีแต่คนเนาะ
งามปานนี้บ่เหลือเนาะ
กูว่าเนี่ยมาซักเครื่องซักของดีๆมาเป็นบ่ไหลกันเนาะ
เอามาเช้านี่ซักเครื่องน่ะซักเครื่องแล้วก็ เขาไปปล่อยงัว
เพิ่นหันได้
เดี๋ยวสิหาผัวฝรั่งให้เด้อ
บ่ผัวฝรั่ง
เป็นหยัง
บ่ผัวฝรั่งเนาะ
เป็นหยัง
ไปเจ้าผัวฝรั่งกับผัวคนไทยเที่ยวไปใครก็เนาะฝรั่งนะ
ฝรั่งว่าบ่
ย่าน
เบิ่งสูงนี่
ยัน
เป็น
ย่านยังอะนะ
นั่นละชู
ข้อคัน
เจอแล้วขาหวยได้เนาะฝรั่งอุทยานครับ เอาผัวฝรั่งเขาแพงได้แพงเมียเขาได้ชายเห็น
คือบ่อยากได้ซะ
FC ฝรั่งนะ
เออ
FC ฝรั่งแล้วเอาเงินให้100
อืม
เห็นอยู่บุญนั่นประชาบุญงานกษัตริย์
อืม
งานกษัตริย์
ทหาร
มุกทหาร
โดย
แล้วแพงเมียเมียเราเตี้ยๆนะเมียเราน่ะ
เพิ่นเฮ็ดจังได๋จังว่าเพิ่นเพลง
อืม
เป็นแพงแล้วแล้วเว้ากับจักแล้วเว้าอีใดเนาะเว้าฝรั่งให้เฮาบ่เข้าใจปานใด
ที่ว่าเพิ่นอุ้มเพิ่นจูบเพิ่นดมนะ
แม่นอุ้มอยู่
เออไม่ฉันบ่เพลงนะ
เออแพง
เออ
คือนางเอกพระเอกอีได้ฝรั่งพอแล้วเนาะ
เออ เออนางเอกพระเอกแล้วนั่น
เจ้าคือมาหาผัว
หาได้ซ้ายว่าคือหาง่ายแท้ ก็คือหากบหาเขียดแท้หาผัวเนาะ
คือแต่อยากช่างเฮาบ่เอาชื่อ
ได้ไปบ่อนเขาย่างนี่เฮ็ดจังได๋ซะ
อ่า
ไปหากบหาเขียดยังยากเนาะ
โอ้ยงามคือเจ้าเอาจักสิผัวดิจักบ่
อ่า ว้า
รอเลยกะ
เออมันบ่ง่ายปานนั้นเนาะ อันนั้นย่างมายังจะมายังป้าผู้อ้าว เต้วบ่ เอิ้นป้าเอิ้นยายไปแหละ
บ่เฮงเลยเนาะเออ
อืม
บ่งามคือเจ้าอะไรอยู่แต่ยินนะมันหาผัวได้ยิน
อ๋อ
อืม เอาคือฮู้
ยินเอื้อยเอื้อยเองเนี่ยหาผัวได้หาเอื้อยเองในท้อง้
โอ
หาได้บ่เพิ่นน่ะ
หาผัวแล้ว
เพิ่นบอกตูบ่
ที่หกผัวที่หกกำลังเงินกำลังเสียหาผัวที่หก <laughs> เมาแค่น้ำลายเจ้าของเพราะว่า
แน่ อยากเว้าแค่น้ำลายเลย
เออเรื่องในมันจะเป็นข้างคอแห้งไงติออกรู้มาได้แค่ตายแล้วเนาะ
เออ นั่นน่ะเนาะโอ้ ก็ปั้นเองได้สิชัด
<laughs>
ตัวแค้นเนาะ
ตายกันเยอะเบิ่งกันขุมเชี่ยวได้ติ
เออแซวจ้ะ
สั่นแล้ว
ยังหลังกันแต่ละมื้อแล้วบอกยังหลังแล้วบอก
โอ้ตายแค่ในตะเวนถึงเที่ยวเลยเนาะ
อุบัติเหตุแล้วบอกอุบัติเหตุบ่
วันนี้แล้วเขาสิบ่ได้ขายเนาะในตะวินนี่ก็ยันคนอันตาย คาคอเด้ เอามากะ
เออในมันนะมันคาคออัก
เออ
บ่แม่นโตบ่เก็ตบ่ถึกกะมันบ่จัก
จักได้นิดหน่อยหนึ่งกินนี่มันคาคอ
อืม
วันนี้สาวทอง
สาวทองสรุปเจ้าวันนี้
พาไปชักยา
หาทางออกบ่เห็นนะเจ้าบ่ได้ไป
ช้ำยากับโรคโควิดนี่ชักวัน
อืม
ชักอยู่บ่เจ้า
ชาจะเค็มเมื่อวานนี่น่ะ
เข็มหนึ่งสำหรับกับโรคโควิดเคยชักบ่
เอ
เคยอยู่
อเคยอยู่ดอก
แม่น
เออญาติเลยเออญาติเลย
บ่ย้านแน่เคยซักมาประจำเอ็งซักจนครบเอ็งซัก
นี่ก็ชักครบเพื่อ
จะเข็มแล้วตู่
สามเข็ม
สามเข็มอืม
มันกลัวอีกชามเขานับรวมมันน่ะ100 เข็ม1,000 เข็มแล้ว
เออ
ก็แต่เองเป็นมานี่
อืม
มันคนละเข็มมันคนละยาเด้ตัวสักว่ะ ยาดีไข่ก็ร่วมสิกันบ่ซะ
รวมหมด ชื่อบ่เข็ม
เนาะ ยาโควิดไปยาดีไข่ก็ร่วมสิกัน
บ่เจ็บบ่ บ่เจ็บบ่
ว้าวดังเจ็บเลยจนสิตาย
ว่าซ้ำมุดแดงครบนี่
เอ้า
บ่ได้สิช้ำชักอันนั้นยาสาวพงชักให้เห็นบ่ได้เจ็บจ้ะ
เออ
อันนี้มันเป็นสาวพงติเนาะ
คันบ่เสาโค้งล่ะแม่นบ่เจ็บเนาะ
เจ็บบ่
บ่เจ็บปานใดแล้วนะ
เออ
บ่ได้ให้บ่ตอนเพิ่นซักให้นะ
โอ้อดให้น้ำตาเกิบไปแล้วเจ้า
จักเข็มเพิ่นซักนะ
เข็มเดียวชักสิคำ
โอ
มันปวดบ่
เออ
้
ขึ้น
เออ
อย่ามองให้
นั่นแหละตัวยากระตุกกระยาอันขยับเรื่อยลายร่างกายตัวไหน
ตัวก็บ่ต้องไปหันไปนี่
เพิ่นสิพาไปชัก
อืม
เอาอัน2 อาทิตย์ชักเทื่อนึง
อืม
อันนี้หากันไปซักมาวานนี่บ่เออ
ยังเจ็บอยู่ตัวนี้ติ
พูดมันนี้เขา ถ้าว่ามีฮะ
นั่นตัวบ่คือนะตัวนี้ตัวเป็นคนโซ่นะเมื่อวานนี่สบู่มาให้
เองบ่ได้เอามาไม่เห็นไปชูชบู
เองเอาไปให้สองก้อนยังบ่ได้ชูจักก้อน
เออสบู่นี่อยู่เฮือนเฮ้ย
อยู่เพื่อนพูดมีก็อยู่เพื่อน
อืม
แต่อยู่หน้า
เพิ่นมาเฮือนป้า
ไฟ
บ่มี
เพิ่น
อะไรมันยังก็มีแต่เครื่องก้อนเครื่องก้อน
กัดกินแล้วบ่จังว่ายังครึ่งก้อนนะ
เออ
มีข้าวกินนะ
เออ
ไม่มีข้าวกิน
ได้กินซึ่งบูตานข้าว
เออ
เพิ่นให้เพิ่นนั่งนะอย่าไปนั่งเลยชั้นไหม
อืม
อืมเออ
มันคืออันที่กันว่าอยากเมื่อบ้านอยากเมื่อกอดแม่สิต้องทิ้งให้แน่บ่อันนี้ก็โรคโควิด
เออ อันนี้ก็แม่นอย่างเมื่อก่อนแม่ไปแจ้งนางไปซั่นนะฮะ
เออ เออ
เออ
น่ะเหยียบไปตีนไปสิเหยียบไปเพิ่น
บัดมือล่ะคือบ่กอดแม่
มันมึนได้
เหยียดรถเพิ่น
สามมื้อน่ะเนาะ
มันมึน
มึนแข้งมึนขาเหยียดรถตามสบาย
เออ
เหยียบก็เหยียบไปตรงหน้าเพิ่นแท้
เออ
ไม่ตรงหน้าตรงขาเนาะ
เออ
เพิ่นนั่งนั่งอยู่ตัวหน้าเนาะ
เอาไปยืมปกติที่เพิ่นเนาะ
อยู่ตายห่าบาดนี้
บ่เยื้องอยู่ได้เขาเบออยู่ทางหน้าเพิ่นยังว่าบ่เยื้อง
ให้ได้ใช้นั่งอย่างนี้ได้บัดนี้
ก็นั่งตะหมอบนั่งดีๆ
เออนั่งยังไงก็นั่งรถ
ให้ตะหมอบสิที่บ่ตะหมอบนะ
ได้ก็นั่งแล้วว่าเออ เออก็ไปนั่นแล้วก็จักอยู่เนาะ
นี่
อาบอยู่บ่น้ำเมื่อวานนี่
อาบสองเทื่อ
มันก็เห็นใช้ชุดเก่าซะเนาะอย่าว่าบ่ได้อาบน้ำอย่าว่าเตลิดเตะเลยเลย
ตัวอาบบ่ตัวน่ะ ตัวอาบบ่ตัวน่ะ
อาบได้เองเองเปลี่ยนชุดใหม่เนาะ
ชุดเก่าโอ้ย
เก่าใช้เมื่อวานเองใช้สีชมพูวานนี่
ชุดเก่า สีชมพูวันนี่
สีชมพูตัวเขาเบิ่งก็คลิปเอง
นี่ก็ลืมเนาะไอ้นอนตื่นมาใหม่เชื่อมเลยพักจิตานอน
หั่นน่ะชึงลึงชึลือเดี๋ยวบัด
<laughs> สมองนี่เสียสมองลืมง่าย
เออเอ้ยตายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาบัดนี้
เองคิดว่าลืมเฉือในบ้านนี่
ฮะ แต่แท้ใส่ไปนำอยู่ติบ่เออ ลืมปีกจ้องบ่
ลืม
<laughs> เอาบัดนี้สิได้อันเมื่อป้าเด้อบัดนี้เด้ออย่าไปไสเด้อบัดนี้เด้อเออ
เออ
อยู่เฮือนแหน่บัดนี้หาเพิ่นก็สิมาหาตัวอยู่พี่ได้บัดนี้เด้อ
อืม
เองสิได้กลับป่าเด้อบัดนี้เด้ออย่าลืมกินข้าวกินน้ำแล้วก็นอนท่าเพิ่นบ่มีหยังก็นอนค้างคันห่าง
ไปมือบุญไปคนเดียวไปชงปะ
ถามมาแม่
บุญน่ะมื้อแลงพุ่น เมื่อหาพี่สังตอนเว้นนี่สิมีพี่สัง
มันแรงจังมือเนาะ ตู้ก็บ่มีเดี๋ยวนี้
ตอนแลงพุ่นจะเมื่อพรลำวง
โอ้ยผ่อนแล้วก็เมื่อยแล้วเฮ้ยบ่เมื่อยก็ยะ
นอนพักผ่อนอยู่เรือน
<laughs> เออ
เมื่อยจะจังมาใช่เมื่อยกะ
นี่แหละ
อืม
ไปพักผ่อนซะเด้อสิพากันเมื่อก่อนเด้อซะเด้อ
อืม
สิกลับป่าเด้อสบายดีป้าลุงหน่อยเด้
สบายดี
อผู้สบายดีเด้อทาง
สบายดีทางอภัยเพิ่น
โดย <laughs> โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องทางสาวมุกดากะ สิได้ขอตัวจบคลิปลงเพียงส่ำนี้มื้อเช้านี้ก็มากะโอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ แล่นในไล่นำก็บ่ทันเนาะทางละไผเพิ่นพอดีทางสาวมุกดากะกำลังสิขี่รถเข้ามาฮอดทางเนาะเพิ่นก็เอิ้นบอกว่าโอ้ยซอยแน่ว่าซั่นเนาะ ไปแล้วว่าซั่น ก็ขี่รถตามหลังก็ไปเห็นอยู่กลางทางผู้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอาการเพิ่นก็ยัง แบบ คล้ายๆว่ายังกำเริบคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยังไปโน่นมานี่คือเก่าอยากไปเรื่อยๆเนาะแต่ว่าทางเพิ่นก็เป็นห่วงเพราะน้องเพิ่นก็เป็นผู้หญิงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาสำหรับคลิปนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องทางสาวมุกดาก็สิได้ขอตัวอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี